โอเค อ่านะครับแชร์หน้าจอแล้วนะครับเห็นไหมครับ ชัดไม่ชัดแจ้งด้วยครับชัดไหมครับ
ชัดค่ะ
อ่าโอเคนะครับชัดนะฮะอ่าเริ่มเรียนเลยนะครับ นะครับวันนี้นะครับมาอยู่ที่อ่ารายวิชาออกแบบเทคโนโลยีนะครับการทดสอบและประเมินผลนะครับการทดสอบและประเมินผลว่าทดสอบยังไงประเมินผลอย่างไรนะครับ จุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถ ทดสอบและประเมินผลได้นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะฮะ การทดสอบและประเมินผลนะครับมีอยู่สามประเภทนะครับจำไว้นะครับ มีอยู่สามประเภทนะครับจำไว้อะไรพวกที่บอกให้จำไว้ออกข้อสอบหมด นะครับการทดสอบมีกี่ประเภทนะครับมีสามประเภทนะครับคือหนึ่ง นะครับการทดสอบนะครับ แบบหน่วยย่อยนะครับการทดสอบทั้งระบบ นะครับกับการทดสอบกับผู้ใช้งานจริง นะครับมีสามรูปแบบนะครับในการทดสอบ นะครับ ซึ่งการทดสอบในแต่ละรูปแบบนะครับก็เพื่อที่จะทดสอบนะครับ ความต้องการที่ต่างกันนะครับและประเภทของงาน นะฮะมาดูนะครับ หนึ่งนะครับการทดสอบหน่วยย่อยนะครับการทดสอบหน่วยย่อย มุ่งเน้นอะไรนะครับการทดสอบหน่วยย่อยนี้นะครับมุ่งเน้นนะครับระบบย่อยภายในชิ้นส่วนของงานนะครับเพื่อตรวจสอบและแก้ไขพัฒนาชิ้นส่วนนั้นให้ดีนะครับเช่นในรูปภาพนี้ นะครับเขา ทดสอบอะไร ทดสอบนำรถยนต์นะครับวิ่งไปชน กับ สิ่งของที่แข็งนะครับเพื่อทดสอบระบบ Airbag นะครับอันนี้คือเขาทดสอบระบบ Airbag ของรถยนต์คันนี้นะครับว่าตอบสนองได้ดีไหมนะครับตอบสนองภายในกี่วินะครับอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้คือการชนของรถยนต์ นะครับว่าชนปุ๊บรถเสียหายขนาดไหน นะครับและ Airbag ตอบสนองกับผู้ใช้งาน ในการขับนะครับดีขนาดไหน นะครับอันนี้คือการทดสอบหน่วยย่อย นะครับดูนะครับทดสอบเพื่อทดสอบรายละเอียดย่อยของชิ้นงานของรถคันนี้ นะฮะ ต่อมา การทดสอบทั้งระบบ นะฮะการทดสอบทั้งระบบ การทดสอบทั้งระบบนี้นะครับมักใช้กับงานที่มีหลายระบบหรือหลายงานรวมกันในงานชิ้นเดียวนะครับเช่นการทำงานร่วมกันเพื่อตรวจสอบว่าระบบย่อยต่างๆนั้นนะครับทำงานสัมพันธ์กันดีหรือไม่นะครับเช่นอันนี้รูปภาพคืออะไรคือการทดสอบการวิ่งรถไฟฟ้านะครับการทดสอบวิ่งรถไฟฟ้าว่าการวิ่งรถไฟฟ้าเนี่ย smooth หรือเปล่าความเร็วคงที่ความเร็วเสถียรไหม นะครับการเบรกเป็นยังไง อันนี้การทดสอบทางระบบ นะครับ สามนะครับ การทดสอบกับผู้ใช้งานจริง หรือการทดสอบกับ user นะฮะ งานประเภทนี้เหมาะกับอะไรนะครับ ก็พวกครีมนะครับ ครีมทาหน้า ครีมทาหน้า ครีมกันแดดอะไรพวกนี้นะครับ สารไฮโดรครีโมเนตนะครับ เป็นกระบวนการทดสอบเพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่พัฒนาขึ้นนะครับ สามารถตอบสนองแก้ปัญหากับผู้ใช้งานจริงได้นะครับ เช่นเครื่องสำอาง นะครับ เราผลิตเครื่องสำอางขึ้นมาตีแบรนด์ของเราเองขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องสำอางที่เราผลิตเนี่ยนะครับ ตอบสนองกับใบหน้าเราอย่างไง ตอบสนองดีไหมนะครับทำให้เกิดการแพ้ผิวหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องมีการทดสอบกับผู้ใช้งานจริงก่อน ก็คือนำตัวอย่างสินค้านะครับ ไปทดสอบกับกลุ่มกลุ่มหนึ่งก่อน ถ้าผลตอบรับดีนะครับ เราถึงจะนำมาจำหน่ายได้นะครับ อันนี้คือการทดสอบกับ ผู้ใช้งานจริง นะครับ โอเคนะ นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นทดสอบอย่างไร นะครับ การเริ่มต้นทดสอบนะครับ มีขั้นตอนเตรียมอยู่ หก ขั้นตอน นะครับ หก ขั้นตอนนะ จะเริ่มทดสอบยังไง คือหนึ่ง กำหนดประเด็นที่ต้องการทดสอบออกมาทีละประเด็น แต่คะแนนมาว่า เราต้องการทดสอบอะไรนะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับ เป็นรถยนต์นะครับ รถนะฮะ ไม่สวยอีก อย่างเช่น อันนี้นะครับ ครูจะทดสอบรถยนต์นะครับ ยานพาหนะนะครับ รถนะครับ ทดสอบอะไร เบรก ล้อ นะครับ ช่วงล่าง อ่า แตกออกมาว่าเราจะทดสอบอะไรบ้าง นะครับ แตกออกมาทีละประเด็น เช็คเบรก เช็คล้อ เช็คช่วงล่าง เช็ค performance นะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ สอง ออกแบบเครื่องมือที่จะใช้ในการทดสอบ นะครับ เช่น เราจะออกแบบอะไร ทดสอบ การเบรกนะครับ ก็ต้องมีอะไร มีถนน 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 ในการวิ่งทดสอบรถยนต์ นะครับ ต้องเตรียม นะครับ การทดสอบ แอร์แบ็ก ก็ต้องมีอะไร มีนะครับ เครื่องช่วย safety นะครับ มีห้องในการทดสอบนะครับ มีถนนที่กว้างและปลอดภัยนะครับ ทดสอบอะไร ทดสอบช่วงล่างนะครับ ก็เตรียมถนนนะครับ สืบหาว่าช่วงไหนที่เป็นถนนออฟโรดในการทดสอบช่วงล่างของรถยนต์ อะไรประมาณนี้นะฮะ ทีนี้นะครับ เริ่มทดสอบทีละประเด็นนะครับที่เราเตรียมไว้หนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มไล่ทดสอบ ไล่ทดสอบมานะครับ ไปหนึ่งไปสองไปสามทีละประเด็นนะครับ เสร็จแล้วหลังจากทดสอบเสร็จนะครับนำข้อมูลที่ได้จากการทดสอบนะครับ มาวิเคราะห์นะครับ ว่าในแต่ละประเด็นเนี่ยนะครับ การทดสอบเป็นผลอย่างไรนะครับ เป็นผลอย่างไรนะ เสร็จแล้วเราทดสอบเสร็จวิเคราะห์เสร็จ เราก็จะรู้ว่าประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองประเด็นที่สามอะไรคือข้อดีและข้อด้อยของนะครับ คุณภาพงานของเรานะครับ เราก็ต้องมาทำอะไรครับ หาแนวทางในการปรับปรุงและแก้ไขนะครับ พอแก้ไขเสร็จก็ทำการทดสอบซ้ำนะครับ ทีละประเด็นหนึ่ง สอง สามใหม่วนลูปซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ การทดสอบนะฮะมีแค่นี้เลยวันนี้นะฮะสิ่งที่ต้องจำคืออะไรนะครับ คือ การทดสอบนะครับ มีกี่ประเภทนะครับ ก็คืออะไรย่อยระบบใช้งานจริงนะครับจำอย่างนี้เลย คืออะไร การทดสอบมีกี่ประเภทก็คือ ย่อยระบบผู้ใช้งานจริงนะครับจำขึ้นใจอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตอนสอบมีแน่นอนนะครับ ย่อยระบบผู้ใช้งานจริงนะครับ ถ้าถามว่าการทดสอบนะครับ มีกี่ประเภทนะฮะการทดสอบระบบมีสามประเภท คือย่อยระบบผู้ใช้งานจริงนะครับจำไว้นะครับ ต่อมาอะไรอีกที่ต้องจำนะฮะก็คือหน่วยย่อยนะครับทำยังไงนะครับทำกับงานประเภทไหนนะครับ งานระบบคืออะไร ทดสอบงานประเภทไหนนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ผู้ใช้งานจริงคือทดสอบงานประเภทไหนนะครับนะครับ เพื่ออะไรต้องจำนะและนะครับจะเริ่มต้นทดสอบอย่างไรนะครับ การเตรียมการทดสอบมีอยู่หกขั้นตอนคืออะไรแยกนะครับ แยกประเภทนะครับ แยกประเด็นนะครับ แยกประเด็นนะครับ แยกประเด็นออกแบบเครื่องนะครับ เริ่มทดสอบนะครับ วิเคราะห์นะครับ ปรับปรุงแก้ไข ทดสอบซ้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีหกขั้นตอนนะฮะส่วนงานวันนี้นะครับ ก็ ให้ทำสองข้อนี้นะครับ ก็คือ ทดสอบวิธีนะครับ การทดสอบมีกี่วิธีนะครับง่ายๆก็จำแนกออกมาตอบมาอะไรมานะครับ จะเริ่มทดสอบอย่างไร นะครับ การทดสอบมีกี่วิธีมีกี่ประเภทเนี่ยนะฮะก็คือมีสามประเภทก็แยกออกมานะครับ จะเริ่มทดสอบอย่างไรนะครับ ก็ ทดสอบยังไงครับ จะเริ่มทดสอบยังไงก็คือหกขั้นตอน นะเฉลยด้วยซ้ำเนี่ยคือการเฉลยนะครับให้เราไปตอบมานะครับ ว่าประเภทสามประเภทมีอะไรบ้าง นะครับ มีวิธีอะไรบ้างในแต่ละวิธีมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มทดสอบอย่างไรมีหกขั้นตอนหกขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้าง ก็ตอบมานะครับ มีอยู่สองข้อนะครับ วันนี้งานนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเช็คชื่อก่อนนะครับ ขอเช็คชื่อสักครู่ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับอ่า แยกย้ายกันไปทำงาน